สวัสดีครับสารพันคลิป คลิปนี้ อยู่ในช่วงของเครื่องตัดหญ้านะครับ ก่อนที่ตอนนี้กำลังเก็บ อุปกรณ์อะไรนะครับ เอามาบิ้วนะครับว่าให้มันได้สักเครื่องหนึ่งในสถานที่ ที่ อยู่ท้องไร่ท้องนาอย่างนี้นะครับ ก็จะมี เครื่องตัดหญ้า4จังหวะไว้ใช้หน่อยตอนนี้ก็จะเป็นคลิปต่อไปนะครับในการประกอบ เครื่องตัดหญ้า4จังหวะตอนนี้ จะ ถึงเทศกาลปีใหม่ไทยนะครับสงกรานต์นะครับ ต้นไม้ ผักที่ปลูกไว้นะครับฝนไม่ตกเลยนะครับร้อนมาก ตายนะครับ ก็เลยขาดน้ำ เพราะว่าขาดน้ำร้อนมากนะครับอุณหภูมิ39 38 39นะครับที่อุดรธานี ก็ได้มีการออเดอร์ เครื่องสูบน้ำมาช่วยนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เพื่อ จะได้เอามาสูบน้ำลด แล้วก็มาปลูกพืชทำพื้นที่ตรงนี้ที่มันแห้งแล้งให้มันชุ่มชื้นนะครับไม่ร้อน ก็ได้ของมาก็รีวิวผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับบริษัทนะครับ เหตุผลที่จะรีวิวเพราะอยู่ในเคสของเครื่องตัดหญ้าเครื่องสูบน้ำเลื่อยยนต์พวกนี้นะครับ กรณีที่เราซื้อออนไลน์นะครับ ถ้าเราซื้อเรามั่นใจว่าสั่งถูกรุ่นนะครับ Water Pump WPS 10นะครับ4 stroke 4 stroke นะครับเครื่องยนต์4จังหวะนะครับ อันนี้ก็เป็นสีเป็นรุ่นเป็นยี่ห้ออะไรนะครับ การออกแบบเท่าที่ดูนะครับก็จะเหมือน คลิปต่อไปนะครับ เสื้อสูบ แต่ Honda เขาเป็นต้นแบบนะครับ Honda เขาเป็นต้นแบบก็จะมีของก๊อปออกมาหลากหลายยี่ห้อมากนะครับ ก็สามารถใส่อะไรแทนกันได้นะครับ ซึ่งผมเห็นแล้วก็นอนอยู่เฉยๆก็เลยเอามาปลุกนะครับแต่ก่อนที่จะไปดู นะครับเรามาดูว่าสมมุติว่าท่าน ออเดอร์เหมือนผมมั่งนะครับแล้วได้ของมายังไงเป็นยังไงนะครับแกะดูภายในว่าได้ของ ตรงปกไหม ครบไหมนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ ถ่ายทำไปด้วยแกะไปด้วยคนเดียวนะครับ ก็เป็นการถ่ายทำในแนวตั้งนะครับต้องขออภัยนะครับเพราะว่าสาระไม่มีอะไร นะครับสาระก็คือถ้าซื้อมาแล้วมันของมันครบไม่ครบยังไงแกะออกมาเป็นยังไงยี่ห้ออะไร นะครับออนไลน์นะครับ เพื่อจะสูบน้ำจากบ่อ นะครับ จากบ่อตรงโน้นนะครับไกลมากเลย เพื่อจะส่งมาตามท่อหกหุนนะครับเพื่อมันไกลผมก็เดินท่อรอนะครับต้นทางเป็น1 นิ้วนะครับแล้วก็มาลดตรงกลางนี่เป็น6 หุน ส่งมานี่ประมาณ น่าจะ150 เมตรนะครับ ทดสอบดูแล้วจากบ่อที่ขุดนะครับไม่ได้ขุดบาดาลนะครับใช้ได้นะครับ แกงมาก็จะมี การแพ็คกิ้งอย่างดี แบบนี้มีถุงยางหุ้มนะครับ เดี๋ยวยกออกจากรางก็เบานะครับ มีคู่มือนะครับ มีเครื่องมือ หางปลาไหลประแจ ตัวทีหกเหลี่ยมประแจหกเหลี่ยมนะครับไขควง แบบบอบบางนะครับแบบชั่วคราวใช้งานชั่วคราวไม่ได้แข็งแรงอะไรนะครับ อันนี้เป็นกรอง นะครับที่จะใส่ท่อดูด ขึ้นมาเข้าเครื่องแล้วก็ส่งมานะครับ แล้วก็มีอะไร ขอบคุณใบขอบคุณ ใบรับประกันมีไหม เขาบอกว่ารับประกัน1 ปีนะครับ ก็มาอย่างนี้เราต้องถอดออกมาแล้วก็ เติมน้ำมันเครื่องก่อนนะครับแรกๆนี้ผมแนะนำนะครับ ยี่ห้ออาจจะไม่ คุ้นเคยนะครับยี่ห้ออะไรครับ Dragonfly นะครับ Dragonfly เราก็จะต้อง ดูน้ำมันเครื่องตอนนี้ผมออเดอร์น้ำมันเครื่อง คุณภาพสูงมาเลยให้เลยนะครับ น้ำมันเครื่องเติมประมาณ 100 ซีซี 150 ซีซีนะครับ เติมจนล้นในขณะที่เครื่องยนต์ ตั้งฉากกับพื้นนะครับ ก็ทาง ร้านทางโรงงานอาจจะยังไม่เติมมาให้เปิดดูก่อนนะครับก่อนที่จะเอาไปใช้งาน ตะแคงดูเลยนะครับตะแคงดูเลย มีน้ำมันเครื่องไหลออกมาไหม ก็มีการเติมเข้าไปแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไร เราก็ตรวจสอบไว้ก่อนปลอดภัยไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวซื้อมาไม่ทันได้ใช้เดี๋ยวพังนะครับสตาร์ทเครื่องเป็นเครื่องยนต์4จังหวะน้ำมันเครื่องสำคัญนะครับ ก็เหลือแต่คงจะเป็นเบนซิน ที่ต้องเติมเข้าไปแล้วก็ลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ น้ำมันเครื่องมีแล้วแต่ว่าเราค่อยเติมอีกทีตอนเอาไปใช้งานเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องลองดูก่อนนะครับเดี๋ยวเติมน้ำมัน เบนซินแล้วก็ลองดูนะครับให้ ทุกท่านดูว่า เครื่องเสียง เงียบไหมยังไงนะครับ การดับเครื่องก็จะกดปุ่มนี้นะครับ กดมันก็จะเด้งกลับ สามารถ ปรับคันเร่งและสตาร์ทได้เลยนะครับก็มีโช้คอยู่ตรงนี้นะครับ มีการแยกน้ำมัน อย่างคาบูที่เรียนรู้ไปแล้วนะครับคาบูแผ่นปั๊มนะครับผ้าปั๊ม ว่าทำงานยังไงรายละเอียดยังไงกับย้อนกลับไปดูคลิปนะครับ ตรวจสอบสภาพกรองอากาศ โอเค เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนนะครับ นี่นะครับเครื่องยนต์4จังหวะก็ไม่ต้องเติม2ทีนะครับหรือออโต้ลูปนะครับเพราะว่า ระบบการทำงานของเครื่องยนต์ต่างกันนะครับหล่อลื่นด้วยน้ำมันเครื่องอย่างเดียวจบนะครับ 4 ทีนะครับน้ำมันเบอร์40หรือเกรดรวมหรือ ยี่ห้อไหนที่มั่นใจนะครับใส่เข้าไปเลยนะครับตอนนี้เติมเบนซิน ได้น้ำมันเบนซินพอประมาณลองก่อนนะครับไม่ต้องเต็มถังเดี๋ยวค่อยเอาไปใช้งานแล้วค่อยว่ากันนะครับ กรองอากาศอะไรครบนะครับ ก็จะทำการปั๊มแบบนี้ นะครับให้น้ำมันไหลย้อนกลับสายสีขาวนะครับให้มองเห็นนะครับ ดูที่สายน้ำมันสีขาวนะครับ ก็จะมีฟองอากาศปนกับน้ำมันไหลย้อนกับถังนะครับอย่างนี้แสดงว่าพร้อมนะครับน้ำมันเบนซินขึ้นมา พร้อมที่จะสตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วก็โช้คดึงขึ้นนะครับ สตาร์ทเครื่องเสร็จแล้วค่อยเอาลงนะครับ โอเคเครื่องยนต์ติด นะครับ โอเค สวิตช์ทำงานนะครับ สวิตช์ดับเครื่องทำงาน ต่อไปก็จะมีคลิปว่าวงจรไฟฟ้า วงจรสตาร์ทนี่เป็นยังไงด้วยนะครับ ในช่วงของเครื่องตัดหญ้าเครื่องสูบน้ำนะครับ ก็ เป็นที่น่าพอใจนะครับ แนะนำว่า ทำไมต้องใช้4จังหวะนะครับ เพราะว่า น้ำมันแพงนะครับ4จังหวะทำงาน ข้อเหวี่ยงหมุน2รอบต่อการทำงาน1วัฏจักรนะครับ2จังหวะก็จะหมุนทุก การจุดระเบิดทุก1รอบของข้อเหวี่ยงนะครับ ก็จะเกิดการสิ้นเปลืองนะครับ แล้วก็ ความยุ่งยากในเรื่องของน้ำมันหล่อลื่นนะครับ2ทีด้วยนะครับ บางทีลืมเติมก็พัง ตัวนี้ก็เหมือนกันทุกครั้งที่ใช้งาน4จังหวะไม่ว่าเครื่องตัดหญ้าหรือเครื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้ตรวจสอบน้ำมันเครื่องทุกครั้งนะครับ อย่างนี้น้อยไปหน่อยนะครับ เติมเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์สาระพันคลิปสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับ อีกวันสองวันสงกรานต์นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ ระวังโรคฮิตตอนนี้ heat stroke พายุฤดูร้อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปต่อไปก็จะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับระบบการทำงาน4จังหวะ2จังหวะและการประกอบเครื่องยนต์อะไรพวกนี้นะครับ เพื่อจะ ในกรณีบ้านๆแบบนี้นะครับ ลมไม่มีเราล้างเครื่องประกอบเครื่องยังไงหยอดน้ำมันเครื่องตรงไหนยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ